ในเมื่อเราเข้าใจกันว่าการเมืองคือเรื่องของอำนาจของผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะลอง ดูว่าสมมุติว่าเป็นเค้กก้อนหนึ่ง มันจะจัดสรรมันจะแบ่งกันอย่างไร อาจารย์ศิริพรบอกว่าอย่าเพิ่งคิดว่าจะตัดอย่างไร แต่ตัด layer เป็นชั้นซะก่อน โดยทำให้ชั้นข้างล่างเนี่ยมันโตขึ้น ชั้นข้างบนก็จะเล็กลง จากอำนาจและผลประโยชน์ที่มีอยู่ มันอาจจะทำให้บ้านเมืองเนี่ยง่ายขึ้น ในการดูแลบ้านเมือง เพราะเมื่อเราตัดชั้นล่างก็คือหมายถึงการเมืองในระดับท้องถิ่น ให้เขาดูแลตัวเองมีอำนาจมากขึ้นบริหารจัดการตัวเองมากขึ้น ในระดับชาติเนี่ย ก็จะแย่งชิงก็จะทำอะไรกันได้น้อยลงแล้วก็จะผ่าอีกทีหนึ่งเนี่ย ผลประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นในชาติบ้านเมืองมันอาจจะดูง่ายกว่ามีคนบอกว่าประเทศไทยเนี่ยก็พูดกันแต่ปากเรื่องการกระจายอำนาจ ตั้งองค์กรนู้นตั้งองค์กรนี้ แต่งาน ยังหวงไว้ส่วนกลาง เงิน ยังพยายามหวงและดึงเข้าสู่ส่วนกลาง
คน
คนด้วยก็เป็นเหมือนกันแล้วก็ส่งคนจากส่วนกลางเข้าไปอยู่ในอบต.เข้าไปอยู่ในเทศบาล แล้ว มันก็เท่ากับหลอกชาวบ้านทั้งหมดเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ว่าไง